สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสำนวนที่เกิดขึ้นใหม่ใน Facebook ค่ะ สมาชิกนะคะ 1. นายสุทร พรหมชาติ 2. นางสาววนัสนันท์ เย็นอุทก 3. นางสาววรรณพร พลแก้ว 4. นางสาวฉันท์สินี อักษรศรี 5. นางสาวอัมชฎา มุ่ยจันตา และ 6 นางสาวฐาริณี บกแก้วค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ สำนวนไทยเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของภาษาไทยค่ะ เพราะว่าเป็นคำพูดที่กลั่นกรองเพื่อความสละสลวยนะคะ และจะมีความคมคายมากกว่าคำพูดธรรมดาค่ะ สำนวนและสุภาษิตนะคะ จะเป็นเหมือนกระจกเงาสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณี สิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตอยู่ของมนุษยชนแต่ละภาษาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาสำนวนสุภาษิตของแต่ละชนชาติเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมของชนชาตินั้นๆค่ะ สำนวนและสุภาษิตเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสืบทอดต่อๆกันมาในสังคมเดียวกัน และก็สังคมภายนอกค่ะ เริ่มตั้งแต่การติดต่อสื่อสารที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันเนี่ยสังคมเกือบทุกที่กลายเป็นสังคมโซเชียลมีเดียค่ะ สังคมโซเชียลมีเดียเนี่ยผู้คนสามารถติดต่อกันได้อย่างรวดเร็ว และก็สามารถติดต่อกันได้ทั่วโลกค่ะ ส่งผลกระทบต่อวิถีความเป็นอยู่ตลอดจนถึงวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆเป็นอย่างมากค่ะ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ในสังคมนั้นๆ ได้ดีก็คือสำนวนภาษาที่คนในสังคมใช้เป็นเครื่องทำความเข้าใจเดียวกันค่ะ และสำหรับวัตถุประสงค์ในการศึกษาโครงงานเรื่องสำนวนใหม่ที่เกิดขึ้นใน Facebook นะคะ 1. เพื่อศึกษาและรวบรวมสำนวนที่เกิดขึ้นใหม่ใน Facebook ค่ะ 2. เพื่อจัดประเภทสำนวนและวิเคราะห์เจตนาการเกิดของสำนวน การเลือกใช้สำนวนที่พบใน Facebook ค่ะ สมมุติฐานของการศึกษานะคะ จากการวิเคราะห์สำนวนตามกรอบแนวคิดของคติชนวิทยา ว่าด้วยว่าวัฒนธรรมร่วมสมัย หรือว่าวัฒนธรรมสมัยนิยมเนี่ยจะได้จัดประเภทของสำนวนและแนวคิดการนำสำนวนไปใช้ ในรูปแบบแนวคิดใหม่โดยจะใช้กรอบของการวิเคราะห์เจตนาการเกิดสำนวน และการเลือกใช้สำนวนค่ะ ขอบเขตของการศึกษานะคะ ได้ศึกษาตามแนวคิดของคติชนวิทยา ที่ว่าด้วยว่าวัฒนธรรมร่วมสมัยหรือวัฒนธรรมสมัยนิยม โดยจะแบ่งการศึกษาในสำนวนไทยใหม่เป็น 6 ด้านค่ะ 1. ด้านบริโภคนิยม 2. ด้านการเมือง 3. ด้านเพศวิถี 4. ด้านเทคโนโลยี 5 ด้านอารมณ์ขัน และ 6 ด้านการเสียดสีประชดประชันค่ะ วิเคราะห์เจตนาการเกิดสำนวนและการเลือกใช้สำนวนจะมี 5 ลักษณะนะคะ 1. แสดงถึงการตำหนิ 2. เป็นการว่ากล่าวตักเตือนค่ะ 3. แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ 4. แสดงความชื่นชมกับสิ่งต่างๆ และ 5 ค่ะ เป็นการกล่าวประชดประชันค่ะ และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ นางสาวฉันท์สินี อักษรศรีจะเป็นผู้บรรยายต่อค่ะ
สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ทำให้เข้าใจลักษณะการใช้สำนวนที่เกิดขึ้นใหม่ในเฟซบุ๊กซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสำนวนในอดีต 2. ทำให้เห็นแนวโน้มของการใช้สำนวนใหม่ที่เกิดขึ้นในเฟซบุ๊กในอนาคตค่ะ และ 3. เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการศึกษาสำนวนที่เกิดขึ้นใหม่ในเฟซบุ๊กค่ะ
วิธีการดำเนินโครงงานนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ขั้นตอนการดำเนินการ 2. ตารางแผนการดำเนินการศึกษา 3. การเก็บรวบรวมข้อมูลในการศึกษา และ 4 นะคะ การสรุปผลการดำเนินงานค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ 1. เลือกหัวข้อในการจัดทำโครงงาน 2. นำเสนอหัวข้อกับอาจารย์ที่ปรึกษา 3. ประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงานค่ะ 4. นะคะ รวบรวมข้อมูล และปัญหาที่เกี่ยวข้อง 5 นะคะนำเสนอโครงงานสำนวนไทยใหม่ใน Facebook 6. นำเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน และ 7 นะคะ ประชุมอภิปรายปัญหาต่างๆ และให้ข้อเสนอแนะค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลในการศึกษานะคะ 1. ขั้นรวบรวมข้อมูล ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับสำนวนไทย เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษา ศึกษาโครงสร้างรูปแบบและความหมายของสำนวนไทยใหม่ รวบรวมเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสำนวนไทยสุภาษิตค่ะ 2 นะคะ ขั้นเก็บรวบรวมข้อมูล สำรวจสำนวนไทยใหม่ที่ปรากฏใน Facebook จำนวน 50 สำนวน ซึ่งเป็นสำนวนที่ปรากฏใน Facebook ช่วงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 ถึงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ และ 3 นะคะ ขั้นศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นสรุปและอภิปรายผลนะคะ นำผลที่ได้จากการศึกษามาสรุปเพื่อให้เห็นมุมมองถึงวิถีสังคมไทยในปัจจุบันค่ะ สรุปผล อภิปรายผล พร้อมให้ข้อเสนอแนะค่ะ ผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาสำนวนไทยใหม่ใน Facebook พบว่าสำนวนไทยใหม่ทั้ง 50 สำนวนเนี่ยได้ถูกดัดแปลงไปจากสำนวนเดิม นอกจากจะมีภาษาที่สื่อความหมายอย่างตรงไปตรงมาแล้วนะคะ ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปของสังคมไทย สังคมไทยในปัจจุบันนะคะ กลายเป็นสังคมบริโภคนิยม ความชื่นชอบในวัฒนธรรมของต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ วัฒนธรรมของเกาหลีค่ะ ที่มีการลอกเลียนแบบสู่วัฒนธรรม จนกลายเป็นวัฒนธรรมประชานิยม ของคนในสังคมได้อย่างรวดเร็วค่ะ
จากการรวบรวมสำนวนจาก Facebook และผู้ใช้งาน Facebook สามารถรวบรวมได้ทั้งหมด 50 สำนวน และนำมาวิเคราะห์ตามแนวคิดทางคติชนวิทยาที่ว่าด้วยวัฒนธรรมร่วมสมัย หรือวัฒนธรรมสมัยนิยม โดยจะแบ่งการศึกษาในสำนวนไทยนะคะ เป็น 6 ด้าน สามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ค่ะ ด้านที่ 1 นะคะ บริโภคนิยม บริโภคนิยมนะคะ หมายความว่า การนิยมบริโภคฟุ่มเฟือยเกินความต้องการและความจำเป็นในชีวิตประจำวัน และมีการบริโภคที่เกินกว่าฐานะรายได้หรือความสามารถในการผลิตของคนหรือของประเทศ บริโภคนิยมนะคะไม่ได้เพียงเป็นการบริโภคความสุขทางกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสุขทางใจ เช่น เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเอง หรือรู้สึกดีว่าได้เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเก่า นับเป็นการสร้างตัวตนใหม่และเป็นส่วนหนึ่งของกระแสบริโภคนิยมค่ะ 2 นะคะ ด้านการเมือง การเมืองนะคะ หมายความว่าสังคมปัจจุบันนะคะ เป็นสังคมยุคข้อมูลข่าวสารที่ทุกคนสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ ผ่านสื่อได้หลากหลายประเภท และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนในสังคมไทยปัจจุบันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการหาข้อมูลข่าวสาร ความบันเทิง หรือเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต และเมื่อพบเห็นเหตุการณ์ใดๆนะคะ ที่กระแสสังคมกำลังให้ความสนใจ ก็มักจะนำมาล้อเลียน ดัดแปลง หรือแต่งเติมในหลายรูปแบบค่ะ 3 นะคะ ด้านเพศวิถีนะคะ หมายความว่าสังคมไทยปัจจุบันนะคะ ให้การยอมรับในเพศวิถีทางเลือกมากขึ้น ทั้งนี้นะคะ เพศวิถีนะคะ จะมีความสัมพันธ์กับการแสดงออกถึงลักษณะโดยรวมของบุคคล ซึ่งหากนิยามถึงเพศวิถีแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะที่สำคัญ 3 ประเด็นก็คือ อัตลักษณ์ทางเพศ ความพึงพอใจทางเพศ และพฤติกรรมทางเพศ ทั้งนี้นะคะ อัตลักษณ์ทางเพศนะคะ หมายถึงความเข้าใจว่าตัวเองมีสภาพเป็นอย่างไร เป็นชายหรือเป็นหญิง หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง อาจจะเป็นเกย์ เลสเบี้ยน ทอม กระเทย และอื่นๆค่ะ ซึ่งอัตลักษณ์ทางเพศนะคะ ไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับเพศที่ปรากฏทางชีวภาพ แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออัตลักษณ์ทางเพศนะคะ จะเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าคนคนนั้นนะคะมีบทบาทอย่างไร นอกจากนี้นะคะ อัตลักษณ์ทางเพศนะคะยังแสดงให้เห็นทิศทางทางเพศของคนนั้นด้วยค่ะ 4 นะคะ เทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีนะคะ หมายความว่า เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และยังมีความหลากหลายมากขึ้น จนทำให้สังคมไทยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมอย่างรวดเร็ว ตลอดจนส่งผลให้สังคมไทยนะคะ กลายเป็นสังคมออนไลน์ ที่มีผลทำให้วิถีชีวิตของคนในสังคมนะคะ มีความเปลี่ยนไป จนได้รับการถ่ายทอดผ่านสำนวนไทยใหม่ค่ะ 5นะคะ อารมณ์ขัน อารมณ์ขันนะคะ หมายความว่า อารมณ์ขัน ว่าภาษามีส่วนสำคัญในการถ่ายทอดขบขันให้แก่ผู้ที่รับฟัง โดยการนำภาษานะคะมาบิดพลิกให้มีลักษณะที่ผิดไปจากเกณฑ์ทางภาษา และการเข้าใจอารมณ์ขันได้นั้นจะต้องอาศัยการตีความสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากภาษา เพราะสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกขบขันก็คือ ความคิดหรือความหมายที่แฝงอยู่ในเนื้อความ ซึ่งผู้พูดนะคะต้องการสื่อมากกว่าจะอยู่ในรูปแบบภาษาค่ะ ต่อไปนะคะจะให้นางสาววนัสนันท์เย็นอุทกนะคะนำเสนอค่ะ
สำหรับหัวข้อที่ 6 นะคะ การเสียดสีประชดประชัน หมายความว่าการใช้ภาษาในเชิงประชดประชันนี้ บางครั้งผู้กล่าวอาจจะต้องการสร้างอารมณ์ขัน โดยจะใช้ภาษาที่มีความหมายตรงกันข้าม หรือว่าขัดแย้งกับความเป็นจริงค่ะ เพื่อใช้บ่งบอกเชิงข้อผิดพลาด หรือว่าข้อบกพร่องของผู้อื่นที่ได้กระทำค่ะ และมักจะมีความหมายแฝงเพื่อให้ผู้อื่นนั้นตีความไปอีกแบบหนึ่งค่ะ จากการสรุปผลการศึกษานะคะ 1. ด้านบริโภคนิยม จากการวิเคราะห์ตามแนวคิดทางคติชนวิทยา ที่ว่าด้วยวัฒนธรรมร่วมสมัย หรือวัฒนธรรมสมัยนิยม พบว่าปรากฏสำนวนเกี่ยวกับการบริโภคนิยมจำนวน 4 สำนวนค่ะ เช่น สำนวนไม่ตรงปกหมายถึงไม่เป็นไปตามตัวอย่าง ไม่เหมือนในรูป เจตนาการเกิดนะคะ ก็จะแสดงถึงการตำหนิติเตียนค่ะ 2. งานไม่ใหญ่แน่นะวิ หมายถึง ต้องหรูหรา ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น เจตนาการเกิดนะคะ แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ 2. นะคะ ด้านการเมือง จากการวิเคราะห์ตามกรอบแนวคิดทางคติชนวิทยานะคะ พบว่าปรากฏสำนวนเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมด 5 สำนวนค่ะ เช่น นาตาชาโรมานอฟ เจตนาการเกิดนะคะ แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 2. ฟ้ารักพ่อ ความหมายก็คือการส่งสิ่งดีๆมาให้กับประชาชน แสดงความชื่นชมกับสิ่งต่างๆค่ะ นี่คือเจตนาการเกิดของฟ้ารักพ่อ 3. นะคะ ด้านเพศวิถี จากการวิเคราะห์ตามแนวคิดทางคติชนวิทยา พบว่าปรากฏสำนวนเกี่ยวกับเพศวิถีทั้งหมด 7 สำนวนด้วยกันค่ะ ตัวอย่างเช่น สำนวนกินยำไหมลูกกินยำไหม หมายความว่าการหยอกล้อกันระหว่างชายหญิงค่ะ เจตนาการเกิดนะคะ แสดงความชื่นชมกับสิ่งต่างๆ แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อไปนะคะ สำนวนที่ว่าสู้เขาสิวะอีหญิง หมายความว่าต้องสู้ต้องมีความมานะ เจตนาการเกิดนะคะ เป็นการแสดงถึงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ 4 นะคะ ทางด้านเทคโนโลยีจากการวิเคราะห์ตามกรอบแนวคิดนะคะ พบว่าปรากฏสำนวนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนั้นทั้งหมด 2 สำนวนค่ะ เช่น สำนวนมาตาเวิร์ดหมายถึงโลกอนาคตใหม่ เจตนาการเกิดนะคะ แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นค่ะ แล้วก็สำนวนโลกไซเบอร์ หมายถึงโลกของสารสนเทศที่เหมือนกับโลกของความเป็นจริง เจตนาการเกิดก็เช่นเดียวกันกับเมตาเวิร์สนะคะ ก็คือแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ 5 อารมณ์ขันจากการวิเคราะห์ตามแนวคิดนะคะ พบว่าปรากฏสำนวนเกี่ยวกับอารมณ์ขันทั้งหมด 12 สำนวนค่ะ ตัวอย่างเช่น สำนวนพูดได้ไหมพี่จี้ หมายความว่า พูดไม่ได้ห้ามพูด เจตนาการเกิดก็คือการแสดงถึงการตำหนิติเตียน แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็สำนวนจริงๆ แล้วฉันคือประธานบริษัท ความหมายก็คือคนฐานะดีที่แต่งตัวซอมซ่อ เจตนาการเกิดนะคะจะเป็นการกล่าวประชดประชันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ด้านเสียดสีหรือว่าด้านประชดประชันนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ตามแนวคิดนะคะ พบว่ามีสำนวนปรากฏเกี่ยวกับการเสียดสีประชดประชันจำนวน 31 สำนวนค่ะ ตัวอย่างเช่น เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ หมายถึงถ้าเอาคืนอย่าว่ากันนะ เจตนาการเกิดเป็นการกล่าวประชดประชัน ต่อไปสำนวนซุงแหลหมายความว่าโกหกมากๆ เป็นสำนวนการเกิดที่เกี่ยวกับการประชดประชันกับฝ่ายตรงข้ามเช่นเดียวกันค่ะ และกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานสำนวนใหม่ที่เกิดขึ้นใน Facebook เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ